วิธีเก็บผักพวกนี้นะคะ ถ้าอยากให้มันล้างง่ายอะค่ะ แซ่บ นี่สิเป็นพวกผักหูแมวอะค่ะ ที่เคยเฮ็ดคลิปวิดีโอไปเด้อจ้ะ เต็มเนี่ยเลยนะ เต็มสนามเนี่ยเลยนะคะ เดี๋ยวสิเก็บไปแกงขี้เหล็กเด้อจ้ะมื้อนี้ วิธีเก็บผักพวกนี้นะคะ ถ้าอยากให้มันล้างง่ายอะค่ะ เด็ดเอาแต่ใบจ้ะพี่น้อง เด็ดเอาเฉพาะใบที่มันอันที่เราอยากได้อะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าถอนมาทั้งหากทั้งโคนเลยนี่ เวลาล้างอะค่ะ มันล้างยากยาก อันนี้เป็น <laughs> ประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ เวลาแบบว่า เอามาหมดนะมันล้างยากแฮงอะ มันเลือกยาก สู้เก็บเอาทีละใบ ใบที่เราสิเอาไป ใบสดๆมันนะคะ ที่เราสิเอาไปเฮ็ดกินเลยดีกว่า แล้วก็เอาไปล้างเลย ฮอดเรือนก็ล้างเลย แล้วแนะนำเพื่อนๆเด้อค่ะ ถ้าเกิดเก็บแล้วนี่ฟ้าวเฮ็ดกินเลย เพราะว่า เพราะว่าผักมัน มันสิหยาบเร็ว มันสิเหนียวง่าย เหี่ยวง่ายนำ มันก็บ่เหนียวเหี่ยวง่ายหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็สิเหี่ยวแหละ หลายแรงค่ะ <laughs> หลายแรงหาเก็บเอาแต่อัน อันที่มันอ่อนๆ นี่จั่งซี้ก็ จั่งซี้ก็ถิ้มไว้เนี่ยค่ะเนี่ย ใบมันจั่งซี้นี่ ก็บ่ต้องเอามันแก่โพด บ่อึดค่ะ บ่อึด ถ้าใบอ่อนมันเนี่ยค่ะ มันสิ คือว่าหยังอะ มันสิยังกรอบอยู่ บ่ บ่ค่อยเหนียวแรง แล้วก็บ่ค่อยขมนำจ้ะ แต่ถ้าใบที่มันเกิดมาโดนโดนแหน่แล้วมันสิหยาบแล้วล่ะ มันก็สิขมนำ อ้อ และอีกอย่างหนึ่งที่ ที่มีความรู้สึกว่าสิสังเกตได้อะ ถ้า ถ้าถิ้มไว้โดนนี่มันแฮ่งแต่สิขมเด้อค่ะ หมายถึงว่าแบบเราเอาออกมา เราเด็ดออกมาแล้ว แล้วเราปะปล่อยถิ้มไว้นี่ โดยส่วนตัวนี่รู้สึกว่ามันขมขึ้นกว่าเก่า แบบปล่อยไว้ข้ามมื้อมันก็ขมแรงกว่าเก่า คือพอดีแถวบ้านทะยามันหลายแรงค่ะ ก็เลยบ่ได้ <laughs> บ่ได้แบบว่าอันนั้นยาก หมายความว่าสิเก็บไปเท่าที่สิกินน่ะค่ะ แล้วก็เลือกเอาได้อะค่ะ เลือกเอาได้เลย เพราะว่ามันหลายแรง นี่ค่ะ รากมัน ถ้าถอนมาทั้งต้นมันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันก็ต้องไปล้างเอาดินออกอะจ้ะพี่น้อง เออ พอดีแถวบ้านมันหลายก็เลยเลือกเด็ดเอาแต่ใบที่อยากได้ ขี้คร้านล้างอะว่าง่ายๆ <laughs> มันล้างยาก พวกดินเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ นี่เป็นน้ำอุ่นแล้วก็สิแช่ไว้จัก จักห้านาที ให้แบบว่าพวกน้ำอุ่นเข้าไป อิหยังล่ะ เข้าไปฮอดแบบพวกขี้เหงื่อ พวกเศษฝุ่นต่างๆให้มันหลุดออกมาค่ะ ผัก ผักตัวนี้มันบ่ช้ำง่ายเด้อจ้ะ เอาแช่ถิ้มไว้โดนโดนมันก็บ่เป็นหยังนะ โดยส่วนตัวเคยถิ้มไว้ข้ามคืนนะคะ มันก็บ่ บ่ได้ช้ำเด้อจ้ะ นี่ค่ะ หลังจากแช่ถิ้มไว้เนาะ มันก็สิสดขึ้นมาอีกนะคะ สดขึ้นมาอีก แต่รู้สึกว่ามันมีรอยช้ำ ก่อนหน้านี้บอกเพื่อนๆว่ามันบ่ค่อยช้ำ คือชุดก่อนเก็บมาค่ะ แช่ไว้ข้ามคืนมันก็บ่ช้ำน้ำ แต่ว่าตัวนี้มัน มันเป็นแบบนี้ สงสัยมันอ่อนมั้งคะ หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ ถ้าบอกผิดนี่ขอโทษเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้เว้าจากประสบการณ์ตรงนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวตัวนี้เป็นน้ำแรกที่แช่ไว้นะคะ เดี๋ยวทายาก็สิล้างน้ำที่สอง อันนี้สิเป็นน้ำที่สองนะคะ ทายาสิใส่น้ำยาล้างผักลงไปนำน้อยหนึ่งนะคะ แต่ว่า อ่า สิบ่ได้แช่ทิ้งไว้นะคะ ตัวนี้นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเด้อค่ะ อันนี้แล้วแต่ความสบายใจของไผของมันนะ พอดีทายาอยากสิ เอาน้ำยาล้างผักซอยล้างนะ เพราะว่ามันเป็นผักป่านะคะ บ่รู้ว่ามันแบบสิมีผงอิหยังอยู่ในหั้นแหน่ ตัวนี้นี่มันเฮ็ดมา อ่า น้ำยาล้างผักนี่มันเฮ็ดมาจากน้ำมันบักพร้าวเด้อค่ะ ดังนั้นฟองหรืออิหยังนี่มันเป็นฟองของออร์แกนิกทั้งหมด ธรรมชาติทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยมัน มัน มันบ่แม่นอัน อันผงซักฟอกที่แบบว่าอันตรายเด้อค่ะ บางคนอาจสิมีความรู้สึกว่า เอ้ย คือล้างน้ำหลายเทื่อแท้ เปลืองน้ำจั่งซี้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกเด้อจ้ะ แล้วแต่ความสะดวกของไผของมันนะ แต่พอดีทายา อ่า สบายใจที่แบบว่าสิล้างหลายๆน้ำซื่อๆ ถ้าเพื่อนๆแบบว่า อ่า คิดว่าโอเค เทื่อสองเทื่อมันโอเคแล้วก็ ก็บ่เป็นหยังค่ะ มันบ่ได้แบบว่าสกปรกอิหยังขนาดนั้นนะคะ น้ำที่ใช้ล้างผักไปว่างหั้นนี่นะคะ โดยส่วนตัวแล้วบ่ได้เทถิ้มเด้อจ้ะ ก็คือสิเอาไปไว้ล้างผักอันอื่นต่อ ดังนั้นเนี่ยมันก็บ่ได้ บ่ได้สิ้นเปลืองนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ด้วยความที่ผักตัวนี้เนี่ยนะคะ มันสิมีความหยาบนะ มันมีขนแล้วก็มันจะมีความหยาบ ดังนั้นเวลาต้ม มันอาจต้องใช้เวลาต้มโดนนะคะ เทื่อมันสิเปื่อยคือผักขี้เหล็กนะคะ ทายาก็เลยอยากแนะนำนะคะ ให้ ให้สับสับสับก่อนนะคะ จึงเอาไปต้มนะคะ แล้วผักตัวนี้มันบ่ได้ขมแรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยบ่จำเป็นต้อง ต้องต้มนึ่งน้ำก่อน ก่อนสิเอาไปแกงนะคะ สามารถที่สิว่าเอาไปแกงได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบเอาไปแกงเลยโดยที่บ่ บ่ บ่หั่นมันเนี่ยค่ะ มันอั่น มันเปื่อยยาก แต่ว่าถ้าไผมีเวลาต้มโดนก็บ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวทายาบ่ได้ต้มโดนนะคะ ก็เลยต้องสิหั่นมันก่อนแล้วจั่งสิเอาไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะ อันนี้สิเป็นการแกงผักกาดหูแมวแบบแกงขี้เหล็กกะทินะคะเซตแบบง่ายๆเด้อค่ะตามตามเครื่องหรือว่าส่วนผสมที่หาได้ไกลมือเด้อค่ะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันกะอหย่างหลายๆอย่างมันกะหายากเด้อค่ะอันนี้ก็สิเป็นเห็ดเห็ดนางรมที่เคยไปเก็บมาเด้อค่ะก็ตากแห้งแล้วก็พอสิเอามากินก็เอามาแช่น้ำเด้อค่ะตัวนี้ก็สิเป็นหมูอันนี้ก็สิเป็นหัวหอมนะคะถ้าย่าบ่ได้ใส่กะทินะคะใส่นมแทนเลยจ้ะสิใส่นมแทนนะคะมันเป็นสำหรับ <laughs> มันเป็นครีมอะนะคะแบบเขาส่งใส่กาแฟแต่ว่าพอดีอ่านมอยู่เฮือนกับหมดนะคะก็เลยต้องใส่นมอันนี้แหละนะคะบ่เป็นหยังนะคะอันนี้ก็เป็นผักกาดหูแมวนะสิซอยหั่นแล้วนะคะตัวนี้ก็สิเป็นน้ำยานะคะอ่าตามจริงนี่คือต้องมีน้ำพริกแต่ว่าถ้ายาบ่มีน้ำพริกก็เลยต้องใส่น้ำยาไอ้น้ำพริกตัวนี้แทนนะคะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะอยู่ง่ายๆกินง่ายๆอันนี้คือถ้ายาบ่แม่นมืออาชีพเฮ็ดอาหารเด้อค่ะเพียงแต่ว่าเฮ็ดให้เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะคะส่วนที่เหลือแบบจะไปแกงจะไปเฮ็ดจั่งใดนี่ก็ตามจริงมันก็แล้วแต่เฮาอยู่แล้วเด้อจ้ะอันนี้ก็สิเป็นการเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆของทยาเองเด้อจ้ะป่าไปเริ่มกันเลยค่ะอันดับแรกก็เอานมลงไปเด้อจ้ะหลังจากนั้นก็เอาเนี่ยค่ะอย่างนะ <laughs> chili paste นะคะพริกแกงพริกแกงพริกแกงแล้วคนๆนะคะกะให้มันเดือดๆแบบนี้เด้อจ้ะเพราะว่าคล้ายๆว่าสิผัดเครื่องแกงอะค่ะแต่ว่ามันบ่แม่นน้ำมันมันเป็นนมก็เลยต้องใส่วิธีแบบนี้แทนเด้อจ้ะแล้วก็สิใส่ใส่หอมลงไปนะคะจากนั้นก็ใส่หมูลงไปจ้ะจากนั้นก็ใส่เห็ดลงไปเด้อจ้ะผัดผัดผัดให้มันเข้ากันจากนั้นก็สิใส่ผักหูแมวเนี่ยค่ะลงไปผัดใส่กันอีก เหตุผลที่ยังบ่ทันใส่น้ำเพราะว่าอยากสิรู้ว่าถ้าเพิ่นยุบแล้วเนี่ยต้องใส่น้ำส่ำใดนะคะ เพราะว่าบางคนถ้าไผมักกินแบบข้นๆก็บ่ต้องใส่น้ำหลาย ถ้าไผใส่มักกินแบบน้ำหลายๆจั่งซี้ก็ใส่น้ำหลาย แต่ว่าถ้ายามักข้นๆนะคะก็เลยสิใส่ผักลงไปก่อน เพราะว่าผักเพิ่นก็สิมีน้ำคือกัน พอผักมันเริ่มยุบอะค่ะ มันก็จะเริ่มกะน้ำได้นะคะ แล้วยาก็สิเอาน้ำลงไปทีนี้ จากนั้นก็สิเฮ็ดการปรุงเด้อจ้ะ ปรุงนี่ก็ปรุงนี่ก็แล้วแต่มักเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นผงปรุงรสเด้อค่ะ เป็นอ่าซีอิ๊วขาวนะคะ กับน้ำปลาสิใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ ให้มันปล่อยให้มันต้มไปค่ะ เดี๋ยวจะลองกินเบิ่งเด้อจ้ะ มันเป็นแบบใดเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ขมน้อยเดียว ขมน้อยเดียวจ้ะ ขมบ่แห้ง ขมบ่แห้ง แซ่บ <laughs> ขมบ่แห้งค่ะ แล้วก็ถ้าต้มไว้โดนๆมันก็สิคล้ายๆแบบ แบบจับฉ่ายอะค่ะ แบบอ่าผักจับฉ่ายอะ เดี๋ยวกะสิขออนุญาตกินต่อเด้อจ้า จั่งใดมื้อนี้กะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ